สวัสดีครับจากทอเรซิ่งช็อปนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นแผ่นกดคลัตช์นะครับจากค่าย ORGAN SPORT นะครับตราไก่นะฮะ หรือจากน้ำบานเรซซิ่งนั่นเองนะครับ นี่แผ่นกดคลัตช์ เอ็น บี เวฟ ร้อยสิบ ไอ สตาร์ทเท้านะครับตัวนี้ จากน้ำบานเรซซิ่งนะครับ Product นะฮะสปริงกดคลัตช์รุ่นสตาร์ทเท้าเวฟ ร้อยสิบ ไอ นะครับตัวนี้นะฮะ อ่ะแกะมาดูหน่อย จากน้ำบานนะครับตัวนี้ รับรองเลยนะครับกดคลัตช์คลัตช์วืดคลัตช์ลื่นเอาอยู่เลยนะฮะเป็นแบบสตาร์ทขานะครับนี่เนื้องานก็จะเป็นลักษณะแบบ เป็นเหล็กสปริงแบบ สีโครเมียมอย่างนี้นะฮะ
อย่างดีเลย
อย่างดีเลยนะครับ
แล้วก็ใส่สติ๊กเกอร์
รับรองเอาอยู่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่โลโก้นะครับจากน้ำบานเรซซิ่งนะครับ ค่ายดังนะฮะตัวนี้ ค่ายแต่งรถนะครับผมอ่ะใส่ไปเลย เกี่ยวกับพวกอะไหล่แต่งพวก รถซิ่งรถแรงทั้งหลายแหล่นะฮะ น้ำบานเรซซิ่งนะครับเจ้าตำรับอยู่แล้วนะฮะ อ่ะหากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับก็ อย่าลืมนะครับ ทักสอบถามทางเพจทางไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ